ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่แปด นะครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ หกนะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับนะครับสองก็จะมีนะครับศูนย์ สองนะครับสอง หนึ่ง สอง สี่แล้วก็หก สองนะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีหนึ่งศูนย์สองนะครับเจ็ดสอง ศูนย์แปด ศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้านะครับสำหรับนะครับผมชุดสามตัวสามารถรับชมได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะกันให้ระวังศูนย์ศูนย์นะครับสองสอง ศูนย์ศูนย์ สองสองนะครับสายเบิ้ลนะครับแล้วก็ อ่าเจ็ดเจ็ดนะครับ สามสามนะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่แปดนะครับมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ